ประวัติศาสตร์อาจมีในหลายด้าน แต่คนที่ทำงานไม่เคยจะเอ่ยออกนาม คนที่แบกหามลุยน้ำลุยโคลน คนที่สรรสร้าง จากป่าเป็นเมือง รุ่งเรืองงามเพียงเวียงวัง ด้วยเลือดด้วยเนื้อของคนทำทาง ถางทางตั้งต้น ให้คนต่อไป จากป่าเปลี่ยวเที่ยวไปในทุกถิ่น ดังโบกโบยบิน พื้นดินเป็นถิ่นอาศัย หนาวเหน็บเจ็บใจ ภัยร้ายนานา ชีวาวาเว เช้าค่ำจำเจ เร่ไปให้คนเดินตาม ทุกอย่างเท้าเขาเหมือนเงาเรื่องราม ฝังน้ำฝังร่าง อยู่กลางแผ่นดิน ครับ ก็ขอไว้อาลัยให้กับลุงตุ๋ยนะครับ สุภาพบุรุษนักเลงนะครับ ที่น่ารักของชาวปฐมอโศกทุกคน แล้วพบกันใหม่ในที่อันเป็นสัปปายะของพวกเรา เจริญธรรมครับ